ค่ะ
มาดูที่เรื่องของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลบ้างนะครับทางด้านของจังหวัดแพร่ได้มีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารบูรณาการบริการครบวงจรครับเพื่อเป็นการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล ที่เทศบาลตำบล2หมู่ที่3ตำบลบ้านกลางอำเภอ2จังหวัดแพร่นายคุณากร คชหิรัญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีงบประมาณ 2568 โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ2หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรในคราวเดียวแก่เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลโดยบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานด้านวิชาการการส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูศักยภาพของเกษตรกรให้สามารถทำเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนครอบคลุมทั้งด้านพืชปศุสัตว์ประมงชลประทานพัฒนาที่ดินสหกรณ์บัญชีเกษตรกรและกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
ในงานค่ะมีการจัดบริการแบบ One Stop Service ในรูปแบบคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ พร้อมแสดงนิทรรศการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆ เพื่อให้เกษตรกรค่ะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ค่ะยังมีพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ รวมถึงกิจกรรมเสวนาทางการเกษตร การฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น และการจำหน่ายสินค้าเกษตรจากเกษตรกรในพื้นที่โอกาสเดียวกันนี้ค่ะยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานจำนวน 12 ราย และมอบพันธุ์ปลาสำหรับปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะแก่ตัวแทนผู้นำชุมชนจำนวน 2 ราย เพื่อส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตทางธรรมชาติในแหล่งน้ำของชุมชนอีกด้วย